สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะไปวัดกระทุ่มเสือปลานะคะ ไปไหว้พระกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้องค์หลวงพ่อโสธรนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นด้านหน้านะคะ ให้จุดธูปจุดเทียนและปิดทองพระด้านหน้านี้ด้วยได้นะคะ เมื่อเราไหว้พระด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะเข้าไปในวิหารนะคะ ซึ่งในวิหารนั้นจะมีองค์หลวงพ่อโสธรเป็นพระประธานอยู่นะคะ ซึ่งเราเข้าไปขอพรได้นะคะ วิหารหลวงพ่อโสธรนะคะ จะเป็นวิหารที่สร้างผสมผสานระหว่างไทยและจีน เดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงพ่อโสธรกันก่อนนะคะ ภายในวิหารนี้นะคะ จะมีหลวงพ่อบ้านแหลม หลวงพ่อโต แต่มีองค์หลวงพ่อโสธรเป็นประธานนะคะ แล้วเราสามารถที่จะปิดทององค์หลวงพ่อได้นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดนะคะ ใครเกิดวันไหนก็เติมพระประจำวันเกิดของตนเองได้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลของตนเองนะคะ หรือเราจะเติมทุกวันพระประจำวันเกิดก็ได้ค่ะ เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเองค่ะตรงนี้นะคะเป็นวิหารเทพประทานพรนะคะ เราสามารถมาสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงได้ทั้งปีเลยนะคะ ในวิหารนี้จะมีเทพเจ้าแห่งดวงดาว เทพเจ้าแห่งโชคลาภ และก็เทพเจ้าแห่งดวงชะตานะคะ เป็นงานประติมากรรม ศิลปกรรมระหว่างไทยจีนผสมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบขอพรนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ จะมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศนะคะ ยืนประจำหน้าประตูทางเข้านะคะ ใครที่เป็นปีชงนะคะ นิยมมาทำพิธีแก้ชงต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้าอุ้ยท้อ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เทพเจ้าดวงดาวและกวนอู โดยมีเคล็ดลับว่าให้อธิษฐานเพิ่มว่าขอให้ทุกคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขด้วยค่ะตรงนี้นะคะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เป็นสถานที่ชาวบ้านนิยมมาขอพรเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ และเรื่องโรคภัยไข้เจ็บค่ะ การไหว้เจ้าพ่อเสือที่นี่นะคะ จะแตกต่างจากที่อื่นคือ จะไหว้ด้วยผลไม้ห้าอย่างนะคะ คือกล้วยหอม สับปะรด แก้วมังกร แอปเปิ้ล แล้วก็ส้มค่ะ จุดนี้นะคะ จุดไหว้พระราหูนะคะ ไหว้ด้วยเทียนดำนะคะ จุดนี้คือเจ้าพ่อเสือนะคะ องค์จริงนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ เซียมซีนะคะ เป็นเซียมซีเสี่ยงโชคที่แม่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ หลวงปู่มั่น ครูบาเจ้าศรีวิชัย เพื่อนๆสามารถที่มากราบขอพรได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนตรงนี้หลวงปู่โตค่ะ แล้วนี่หลวงปู่ทวดนะคะ ใครเคารพนับถือกราบไหว้บูชาได้เลยค่ะ ขอพรท่านได้เลยค่ะ มาที่นี่นะคะ เราสามารถเจอพระเกจิอาจารย์ต่างๆ หลายองค์เลยค่ะ กราบขอพรได้เลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ศาลาลานบุญค่ะ ศาลาที่มีเสาไม้ซุงขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นสถานที่รวบรวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ ให้เราได้กราบไหว้บูชาค่ะ ศาลานี้นะคะจะมีหลวงพ่อห้าพี่น้องนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อทอง แล้วก็หลวงพ่อโสธรนะคะ เพื่อนๆ เรามากราบขอพรจากหลวงพ่อกันก่อนนะคะ ศาลาลานบุญนะคะ กว้างใหญ่มากเลยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยค่ะเพื่อนๆ มาที่นี่ที่เดียวเราสามารถได้กราบองค์หลวงพ่อหลายๆองค์เลยค่ะ มีทั้งหลวงพ่อคูณ พระพุทธชินราช แล้วก็มีพญานาคด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะพญานาค มีคนกราบขอพรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นการตักบาตรพระร้อยรูปนะคะ ตักบาตรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เติมหลวงพ่อโตนะคะ ส่วนจุดนี้นะคะเป็นเทพทันใจค่ะ มาขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ พระพิฆเนศค่ะ ค่ะ ศาลาให้อาหารปลาค่ะ ริมน้ำค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ เป็นการทำบุญนะคะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ศาลาให้อาหารปลานะคะ เขาจะมีอาหารปลาแล้วก็มีขนมปังนะคะ ให้อาหารปลา ปลาที่นี่เยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆ เป็นปลาสวายค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะ เป็นสถานที่บูชาวัตถุมงคลนะคะ ใครมาที่นี่แล้วนะคะ จะมีวัตถุมงคลติดไม้ติดมือไปฝาก เพื่อนๆ ญาติพี่น้องก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ใครที่เคารพนับถือนะคะ สามารถบูชาติดตัวไปได้เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ วัตถุมงคลที่นี่นะคะ เมื่อเราบูชาไปแล้ว เขาจะเอานำเงินของเราเนี่ยไปพัฒนาวัดนะคะ อันนี้นะคะ เหรียญเจ้าพ่อเสือค่ะ จุดนี้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ มากราบขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภได้เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ เรามากราบขอพรกันก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ มาถึงแล้วค่ะ พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป แปดสิบ ปางค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เรียงร้อยพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ผ่านประติมากรรมพระพุทธรูป แปดสิบ ปางค่ะ พระพุทธรูปตรงกลางนะคะ ที่เป็นพระประธานเนี่ย เป็นพระพุทธรูปปางทรงเครื่องจักรพรรดินะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆเรามากราบขอพรจากองค์หลวงพ่อก่อนนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะ มีพระพุทธรูปปางที่เราไม่คุ้นตานะคะ เราสามารถเดินดูได้เลยค่ะ ตั้งแต่ปางที่หนึ่งจนถึงปางที่แปดสิบนะคะ พระพุทธรูปปางต่างๆนะคะ บริเวณที่ฐานของพระพุทธรูปแต่ละปางจะมีชื่อปางและคำอธิบายไว้ให้เราอ่านนะคะ ให้เราได้รับความรู้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ มีโอกาสนะคะ เข้ามาชมเข้ามาดูให้ได้นะคะ เมื่อเราเข้ามาดูแล้วนะคะ เราจะได้รับความรู้มากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ